โอเคแล้วครับ หายไปหลายวันนะครับ ซุ้ม11มคนะครับไม่เป็นตัวหรือซุ้มไทยนะครับ มัวแต่ทำงานอยู่นะครับ อุตสาห์ลอกคลองนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมนะครับ 2 คันนะครับ โอ้ตัวนี้ลงไป โคตรฝีมือแล้วครับสองตัวนี้ รับจ้างทั่วราชอาณาจักรนะครับของประเทศไทยนะครับ <laughs> เอาเลยเพื่อน โอ้โหครับฝีมือล้วนๆเลยครับ ระดับซุ้มเศษมคกับสวนไผ่เล็กคนโตนะครับยามนี่คืองานอะไรเลยนะครับขับรถแมคโครนะครับ ว่างๆก็ตีไก่นะครับชนไก่ นู่นครับขับคันนู้นครับผม นี่ก็มาปลูกต้นไม้ต้นนะครับ โอ้โหแสงแดดจ้าเลยนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับไมโครนะครับซุ้ม11มค โอ้โห ฝีมือล้วนๆเลยครับ รับจ้างทั่วราชอาณาจักรนะครับ ลอกคลองขุดสระนะครับชมผลงานได้เลยครับ ดูนะครับ ตอนนี้เป็นดอยแล้วครับ ตอนนี้ตัดให้เรียบแล้วครับ เข้ากันแวบเลยนะครับ ฝีมือนะครับเฟรมโครเมียมนะครับกับฝีมือนะครับ มาชมนะครับ ไม่อยากโชว์หน้าโชว์ตานะครับ ขอแค่โชว์แค่เสียงก็พอแล้วครับ เป็นผลงานนะครับวันนี้วันที่20เท่าไหร่วะ24หรือ10 21 22 23ไม่รู้ประมาณนี้แหละครับ ผลงานนะครับนี่พรีเมียมนะครับ อุตสาหนะครับลอกคลองนะครับความลึกประมาณ4 เมตรนะครับ โอ้ยอ้าวใครอยู่ด้วยนะครับอ๋อไม่ใช่ครับเงาตัวเองนะครับ นี่ครับ สระรอกคลองนะครับความสวยงามนะครับ ชมดูได้นะครับ เบิร์มนี่กว้าง3 เมตรนะครับ นี่ก็เป็นคันนะครับมีความเรียบนะครับ ความสวยงามนะครับนี่คือไซโค้งนะครับไซโค้งข้างนะครับ ของละข้างครับสระรูปนี้ครับเป็นรูปตัว L นะครับไปนู่นครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ ไปที่นู่นนะครับ มีอะไรก็ติดต่อได้เลยครับอยากขุดสระรอกคลองนะครับแบบสวยๆงามๆแบบนี้093นะครับ1956553นะครับ ฉายานะครับ นี่บอกนะครับฉายาอะไรไม่รู้ครับ ขออุบไว้ดีกว่าครับ ขอแค่เบอร์โทรก็พอแล้วครับ นี่นะครับ ความเรียบนะครับ ฝีมือแบบพรีเมียมนะครับรถไถไม่ต้องนะครับ ย้อนสอนไปหน่อย มีความนี่คือหาขุยนะครับเป็นดินแล้วข้างล่างก็จะเป็นนาเก่านะครับ เป็นขุยนะครับ โอเคครับ5 นาทีกว่านะครับ แต่ก็ยังโอไม่จริงนะครับ โอ้ยเสียวครับ เสียว ไอ้หมอนั้นหัวเราะอยู่แล้วกักๆเลยครับ โอ้ย มาครบนะครับทั่วประเทศไทยนะครับฝีมือครับไม่ต้องห่วงนะครับ แบบเกรดพรีเมียมนะครับความเรียบนะครับ โอเคนะครับความเรียบนะครับ แรง นี่เรามาถ่ายในภาพสูงมากนะครับเมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่รู้ทำนะครับไม่ได้ลงเฟซหลายวันแล้วครับ อยากโชว์ครับอยากโชว์ นี่ครับอยากโชว์ครับ